สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ นะครับมื้อนี้จะมา เฮ็ดปีกไก่ทอดน้ำปลาพี่น้องเบิ่งครับวิธีเฮ็ดปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ ทีแรกเขาสิกรีดกลางก่อนนะครับเด้อกรีดกลางก่อน
ถอดง่าย
กรีดทุกอันนะครับกรีดทุกอัน
ถอดง่ายบ่
มันจังสิมักเข้าเนื้อครับจึงสิมักเข้าเนื้อ เมนูนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านนะครับขายดีครับเมนูนี้ กรีดไปกรีดทุกอันนะครับกรีดทุกอัน นะครับ ที่เขาจะเรียกปีกกลางนะครับปีกกลางสิบ่แม่นปลายปีกสิบ่แม่นกกปีกเป็นปีกกลางปีกกลางของไก่ เลือกปีกพอดีพอดีครับชิ้นพอดีพอดี
ปีกกลาง
ปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ มักง่ายๆครับเฮ็ดมักง่ายๆ แต่ว่าสิมีเคล็ดลับ นะครับสิมีเคล็ดลับ ว่าเฮ็ดจังไดจังสิแซ่บจังสินัวนะครับ ครับผมกรีดครบเบิดทุกอันแล้วเดี๋ยว ผมสิไปล้างทำความสะอาดครับ สิไปล้าง ไก่ที่ผมล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยครับ นะครับ เดี๋ยวสิมามักกันครับมามักกัน ใส่แป้งทอดกรอบนะครับผมจะใส่แป้งทอดกรอบ ใส่กับปริมาณหลายเติบครับ ใส่ชูรสครับ แล้วก็ผมสิ ใส่น้ำปลา
แล้วแต่ไก่น้อยไก่หลาย
นะครับ แล้วแต่ไก่หน่อยไก่หลายนะครับเด้อ ไก่ประมาณกิโลนึงเนี่ยผมจะใส่ประมาณ2 ทัพพี
พอ
นะครับ2 ทัพพี ขออนุญาตใส่มือครับมันจะสิเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพครับเฮ็ดค้าขายก็ได้ นะครับ หรือว่าเฮ็ดกินในครอบครัวก็ได้นะครับเด้อ ถ้ามันเหนียวหลายครับมันเหนียวหลายผมจะใส่น้ำไปหน่อยนึง ใส่นิดเดียวครับ ขยำไปเรื่อยๆครับขยำไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าพี่น้องสิเฮ็ดกินนะครับเฮ็ดกินในครัวเรือนนะครับ ผมสิหมักไว้ประมาณสัก15 นาทีหรือ20 นาทีครับ ถ้าไผจะเอาไปเฮ็ดค้าขายนะครับเด้อผมขอแนะนำเคล็ดลับนิดนึง ให้ไปแช่เย็นนะครับแช่เย็นไปไว้ประมาณคืนนึง นะครับ
แซ่บมาก
รสชาติสิกลมกล่อมนะครับรสชาติสิกลมกล่อมสินัวเข้าเนื้อเข้าหนังเลยล่ะครับ นะครับเคล็ดลับสิอยู่นี่นะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดค้าขายเนี่ยผมเฮ็ดขายผมสิหมักไว้ประมาณคืนนึงแช่เย็นแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับ หรือว่าแช่น้ำแข็งก็ได้ครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ กดติดตามให้นำแน่
ฝากเพจนำ เพจ
ทางเพจนะครับทางเพจน้ำฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อช่อง น้อยบึงแก้วอาหารอีสานนะครับ ทางช่องเพจกับสิลงวิธีกับเขาคือกันนะครับฝากกดติดตามนำแน่ทางเพจนะครับเด้อ
ว้าว
ซื้อช่อง น้อยบึงแก้วอาหารอีสานนะครับทางเพจครับฝากกดติดตามนำแน่ครับ เดี๋ยวผมสิใส่ถุงไปแช่เย็นนะครับแช่เย็น เดี๋ยวผมสิใส่ถุงไปแช่เย็นครับ นะครับ ครับผม ผมจะไปแช่เย็นกันครับ พอแช่น้ำแข็งให้มัดปากดีๆนะครับเด้อมัดปากดีๆก็ใส่ถุงสองชั้น นะครับเพื่อสิบ่ให้น้ำเข้า นะครับ
ตำบักพริก
ต่อพี่น้อง
ตำบักพริก ตำบักหุ่งให้คนงามกัน
เอาใส่เร็วๆ เนี่ย อยาก
อ้าว ใส่
ปลาแดก ปลาแดกแซ่บๆ พี่น้อง
ช้อนหนึ่ง
โอ้ย ก็แซ่บแท้
น้ำมะขาม
น้ำลายไหล
น้ำมะนาวนิดหน่อย
ใส่นัว ใส่ผงนัวเนี่ย
ผงนัว
เออ โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้อง
บักหุ่งใส่
ใส่ผงอีกเนี่ย
หมด
ผงใส่อีก
พอแล้ว มองบ่เห็นเครื่องนี่หลาย
เดี๋ยว บ่ต้องซิมยากเลย เพราะว่าเพิ่นตำมาหลายสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้า 70 จ้า จ้า 70
ตักใส่ถุงแบบ เรียบร้อย
อ้าว เสิร์ฟไปเลยค่ะ
พอเดียว